สบายดีบึงโขงหลงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็มาชมที่อ่างเก็บน้ำที่บึงโขงหลงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็พลาดโอกาสจากการไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสีนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานนี้มีน้ำป่าไหลหลากมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยแวะมาชมที่อ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับที่บึงโขงหลงนะครับ ซึ่งบึงโขงหลงแห่งนี้นะครับ มีพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ไร่นะครับ ที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับ แล้วก็มีสัตว์น้ำนานาชนิดนะครับ หกสิบสี่ ชนิด นกกว่า ยี่สิบเจ็ด ชนิดนะครับ ที่นี่นะครับ แล้วก็มีพืชพันธุ์ที่เป็นพืชน้ำนะครับ ที่นี่กว่า เจ็ดสิบห้า ชนิดนั่นเองนะครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าที่นี่นะครับ คือแหล่งชุ่มน้ำโลกลำดับที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างพื้นที่อำเภอบึงโขงหลงและอำเภอเซกานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเกษราก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ